จิ้งหรีดขาวงานหมั้นล่มช้ำใจถูกหลอกเมียหลวงโผล่ในงาน เรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยก็ว่าได้ มีชาวเน็ตจำนวนมากให้ความสนใจและแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเป็นเรื่องราวความรักของนางเอกลิเกคนสวยจิ้งหรีดขาววงเทวัญเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะเรียกได้ว่าอยู่ในวงการศิลปินลิเกและนักร้องลูกทุ่งมานานสำหรับจิ้งหรีดขาววงเทวัญโดยเราจะเห็นผลงานหลากหลายด้านของเธอผลงานปังมาตลอด แต่เรื่องราวความรักเธอเคยเจอเหตุการณ์สุดช็อก ถูกหลอกให้เป็นเมียน้อยรู้ตัวตอนหมั้นเพราะเมียหลวงโผล่ในงาน โดยเล่าผ่านรายการโต๊ะหนูแหม่มบอกว่าตนนั้นถึงขั้นจะหมั้นกับหนุ่มคนนึงเขาชอบตนถึงขั้นไปขอหมั้น มีวันหมั้นซื้อของเตรียมไว้เรียบร้อยเมียเขามาก็รู้ทันทีว่ามีเมียแล้ว ส่วนใหญ่คนมีครอบครัวแล้วจะมาชอบ แต่เขามีเมียแล้วตนก็ไม่เอา มีทั้งคนมีตำแหน่งมียศมีสีมาจีบตนถึงขั้นจะหมั้นกับหนุ่มคนนึงเขาชอบตน ถึงขั้นไปขอหมั้นมีวันหมั้นซื้อของเตรียมไว้เรียบร้อย เมียเขามา ก็รู้ทันทีว่ามีเมียแล้วส่วนใหญ่คนมีครอบครัวแล้วจะมาชอบ แต่เขามีเมียแล้วตนก็ไม่เอามีทั้งคนมีตำแหน่งมียศมีสีมาจีบ เคยมีหนุ่มคนนึงมาจีบเขาบอกว่าเขาสามารถเขาเป็นอิสลามเขาสามารถมีเมียได้หลายคน เราก็คิดว่าเอ๊ะหรือเราจะเป็นเมียที่สองก็ไม่เป็นไร สรุปแล้วเมียคนนั้นท้องจ้ะไม่เอาแล้วไม่ได้สิถ้าคนมีแต่แฟนหรือว่ามีเมียได้หลายๆคนเราโอเคนะ ถือว่าคุณเป็นอิสลามแต่ถ้าเมียคุณท้อง ตัดสินใจ bye bye เพราะเห็นใจในลูกผู้หญิงด้วยกัน ถ้าเกิดว่าแฟนเขารับเราได้ เรารักเขาทั้งคู่เราสามารถจะปรองดองกันได้ แต่พอมีเด็กอะเราเห็นแก่เด็กไม่เอา ไม่ได้ คุณจะมีแม่หลายคนไม่ได้ เรารู้สึกแบบนั้นนะ ฝากกดไลค์กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ